ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเอฟซีทางช่องนะคะ มื้อนี้เป็นวันที่ 17 นะคะ วันที่ 16 ผู้ใดโชคดีนำแน่เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้จะมาตามแนวทางต่องวดให้เอฟซีทางช่องนะคะ ของแม่หนูนะคะ แม่หนูฝันแม่นนะคะ เข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างนะคะ พี่น้องเอฟซีมีผู้ใดได้นำแม่หนูแน่เนาะค่ะเนาะ มีผู้ใดได้นำแม่หนูแน่ แม่หนูให้โค้งสุดท้ายนะคะ เข้าเลยค่ะ 89 ตรงๆ ซ้ำบ่หนำเลขสามโต 489 สุย พี่น้องเอ้ย ขึ้นแต้มหนึ่งค่ะพี่น้อง แต่เสียดายบ่ค่ะ เลขแม่หนูแม่ค่ะ เบิ่งค่ะ ได้ทั้งบนทั้งล่าง 97 มันก็ออก 79 นะคะ แม่หนูให้ก็ซ้ำเข้านะคะ เฮากะ เพิ่นก็ตีความฝันของเพิ่นก็สุดยอดอยู่ค่ะ ความฝันเพิ่นก็เลย ก็มาได้ยินเพิ่นฝันอยู่เนาะค่ะว่าฝันแล้วนะคะ ฝันตีเอาเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะมามอบเงินนะคะ มอบเงินเอฟซีทางบ้านถูกนำเพิ่นนะคะ ก็บ่หลายนะคะ เป็นช่องน้อยๆ อยู่นะคะ ก็มีเอฟซีบ่ทันหลายนะคะ เอฟซีเพิ่นก็มีน้ำจิตน้ำใจโอนมาให้ค่ากับข้าวของแม่หนูนะคะ มื้อนี้ก็เลยนะคะ ก็บ่หลายค่ะ เอฟซีก็มีผู้บ่ประสงค์ออกนามก็ 160 บาทนะคะ แล้วก็คุณนงเยาว์ก็ 100 นะคะ คุณนงเยาว์ 100 นะคะ ก็จะ ค่ะ บัดก็จะมาตามนะคะ สวัสดีนะคะแม่หนู สวัสดีนะคะ มาหาแม่หนูเลยต่องวดเลยนะคะ ก็มีเอฟซีทางช่องก็บ่หลายเนาะค่ะ เพิ่นก็มีน้ำจิตน้ำใจมาให้
จ้ะ
แม่หนู เพิ่นถืกนำ เขาเจ้าก็บ่ถืกหลายดอกค่ะ ก็ยังดีเนาะ
จ้ะ
ขอบคุณ มันมีน้ำจิตน้ำใจค่ะ
มีน้ำจิตน้ำใจ
ขอบคุณเพิ่นแน่ค่ะ
ซอยเหลือจ้า ขอบคุณค่ะ ทางเอฟซี
ค่ะ กะ <coughs> มอบกันเลยเนาะค่ะเนาะ ของแม่หนู ของคุณเอฟซีบ่ประสงค์ออกนามก็ 160 บาท คุณนงเยาว์ก็ 100 นะคะ ก็เป็น 260 นะคะ นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ กะแอดนี่ล่ะค่ะ มอบให้นะคะ เพิ่นให้มามอบเป็นตัวแทนนะคะ กะบ่ ท่านมีเอฟซีหลาย กะผู้ใดอยากทำบุญ ค่ะ ผู้ใดถูกหวยรวยเบอร์กับแม่กะจั่งมาทีหลังก็ได้นะคะ ทักขึ้นมากะ 0615917465 เด้อค่ะ เบอร์โทรของแอดนะคะ แอดก็จะเป็นสะพานบุญให้นะคะ
มื้อนี้วันหยัง มื้อนี้วันพุธเนาะ
แม่ถูกบ่ค่ะ แม่หนูได้บ่ แม่หนูได้
ได้ 10 บาทเอาโลดค่ะ
<laughs> ยามใดเพิ่นก็บ่ได้หลายเนาะค่ะ
บ่ได้หลายค่ะเพราะว่าช่วงนี้ก็
เพราะว่าเฮาก็
โอ๊ย อัตคัดหลาย
อืม เพราะว่าผู้ใด
มีตั้งแต่โทมกับเขาเจ้ามาไล่เอาหนี้เอาสินล่ะค่ะ
จ้า
มื้อนี้ก็งวดรถสองงวด
อื้อหือ
ก็สิได้หาตื่มใส่กันไปให้เขาค่ะ
ขนาด ได้คักๆเนาะโอ้ย
โอ๊ย
คันแม่นมีเงิน
ได้ธรรมดาปกติมีเงินนี่สิซื้อขึ้นซื้อลง
ซื้อลอตเตอรี่
เพราะว่าเป็นคนมักซื้อเลขขึ้นซื้อลง
จ้ะ ค่ะ
เทื่อละแต้มสองแต้ม
คันรูดเลย
บ่ไกลนี่จักเที่ยเดะค่ะ
เออ
แต่ว่าบ่มีอีหลีเดะ
เสียว
เงิน
เสียวนำ 48 489
จ้ะ มาขายของนี่ก็ขายของนี่ก็คือเราก็ขายโทมคือจั่งของแห้งของหยังจั่งซี้ก็เงินเซ็นนำ
อืม อืมจ้ะ
ไก่จั่งซี้ก็เอาให้หมู่เขาเจ้าเซ็นกินไว้นำ
จ้ะ จ้ะ อืม
ขอบคุณเด้อ สิ้นเดือนจั่งสิเอา รึครึ่งเดือนรึห้ามื้อ 10 มื้อจั่งซี้
เออ
ก็ว่าปล่อยไว้หั้นล่ะเงินนำเพิ่นจ้ามันเลยบ่
มันก็เลยบ่นั่นเนาะ
เงินเลยบ่สะดวก บ่สะพัด บ่สามารถที่สิหยิบยื่นซื้อได้
ค่ะ
พี่น้องทางข้างเคียงก็บ่มีแหมเงินแหม
จ้ะ
ก็ได้หยิบยื่นใส่เขาเจ้า บ่มีลูกมีเมียจ้า
เอาค่อยเป็นค่อยไปเนาะค่ะเนาะ
ก็เลยธรรมดานี่สิถูกเลยล่ะ เทิงสามตัวสองตัว เทิงบนเทิงล่างเดะ
อืม
บัดนี้บอกเขาลงให้เขาก็บ่ได้ลงอันล่าง
อืม
ก็ได้แต่บน
จ้ะ
เขาลืมเขาว่า
งวดนี้ได้บ่ฮีได้ต่องวดบ่ฮี
ได้อยู่เดะค่ะ งวดนี้ก็ได้อยู่
ได้ ได้ต่องวดแล้วแม่นบ่
แม่นจ้ะ
อืม
ได้อยู่ งวดนี้ก็ได้
ค่ะ แต่อันงวดว่างหันต้นงวดบ่ถูกก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะมันก็มาเข้า
แม่นก็มาเข้าใหม่เสี่ยงใหม่เอา
เออเข้า เออ เราก็ต้องเอาไว้ซะก่อนเนาะ
เอาไว้ซะก่อนเหมือนเราได้มาตัวใดเพิ่นมาซิมใส่เราก็เอาไว้ซะก่อน
ต้นงวดก็เลย แม่น เพราะว่าก็ได้ยินว่าได้อยู่บ่เซา
จ้ะ จ้ะ
ของประเทศเพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะแม่น มื้อแลงนี่ก็วันพุธก็สิไปประเทศเพื่อนบ้านอยู่มื้อแลง
อา อืม อืม
เอาตัวนี้ละไป
อ๋อ ติ เออ คือได้โตแล้วแม่นบ่
<laughs> จ้ะ เอาตัวนี้ละไปมื้อแลงนี่นะ
อืม
ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย <laughs> มื้อแลง มื้อนั้นไปหาซื้อบ่มีเดะเพิ่นว่าบ่ขาย
อืม จ้ะ
วันสงกรานต์น่ะเพิ่นว่าบ่ขายแหม
อืม
ประเทศเพื่อนบ้านแหม
จ้ะ
เฮ็ดเบิ่งแล้วอยู่ในแอปเขาเจ้าเพิ่นว่าบ่ขายว่าซั้น
อืม จ้ะ
เข้าซุงวดซุงวด
เอาบัดนี้ อันคันหวยบัดนี้มันก็จะออกวันที่ 2เนาะค่ะเนาะ
แม่นจ้ะ
2 พฤษภาคม 67เนาะค่ะบัดนี้ก็จะเอาแนวทางเลยคันแม่ว่าได้เนาะค่ะ
แม่นแม่น จ้ะ
แม่ว่าได้แล้วก็จะเอาเป็นแนวทางของวันที่ 2
จ้ะ
พฤษภาคม 67นะคะ เพราะว่ามันเป็นวันแรงงานบ่วันที่ 1 เออ
จ้ะ แม่นแม่น
ก็เลยอยากสรุปเลยย้านมันเด้งออกย้านมันฮ้อนนะคะ
จ้ะจ้ะ สรุปเลย
เออ ก็บัดนี้แม่จะให้ต่องวดเนี่ย จะเป็นตัวเลยหรือว่า
เป็นตัวเลยค่ะ
เป็นตัวเลยแม่นบ่
แม่นจ้ะ เพราะว่าเขาเจ้ามาซิมบอกจั่งซั้น้
โอ ติ
จ้ะ
จ้ะ เอาลองไปเสี่ยงเบิ่งเด้อ FC ก็เลย
จ้ะ 295
295
จ้ะ 95 9565 เด้อ
95
65
95
65
65
จ้ะ เพราะว่ามันเป็น
ตัวเดียว เออ มันเคยเป็นแบบนี้
จ้ะ
<coughs> โอ้ งามค่ะ เลขเก้างาม
เก้ากับหกก็อันเดียวกันนั่นล่ะ
จ้ะ
อวยหัวมัน
เก้ากับหกอันเดียวกันเนาะค่ะเนาะ ก็ 29 นำเด้ 25 นำเด้
แม่น
29
จ้ะ
25 นี่แหละค่ะ มันก็จะแยกแยะออกมาในเลขสามตัวนะคะ
ในเลขสามตัว
เออ มันก็จะเป็นสามหาง แต่ว่าหกนี่มันหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกัน เฮาเลยเพิ่มมาอีกหางหนึ่งนะคะ เออ กะเอาให้เอฟซี